สวัสดียามเย็นวันที่หกเพื่อนๆ พอดี ไม่ได้กรีดยางมาสองวันเนาะเพราะมีงานทำบุญกลางบ้าน แต่ทีนี้ พอทำบุญเช้าเสร็จเราก็เลยมากรีดยางตอนเย็น แล้วทีเนี้ยมาเจอเห็ดโคน เยอะมากเลยออกเยอะมากเลยมันบานแล้วด้วย เพราะเราไม่ได้มากรีดยางสองวันก็เลยไม่เห็นเนาะ ป่าอื่นเขาออกตั้งแต่ฝนแรกแล้วนะ แต่ว่าป่านี้ นี่ ป่านี้ออก เพิ่งจะออก ออกเยอะอะ ดูดิ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย ออกค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆ รีบถ่ายก่อนเดี๋ยวมืดมองไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวจะต้องไปกรีดยางต่อนะคะ ดูเห็ด เห็ดโคนดูดิ มันออก เห็ดโคนป่ายาง ป่าอื่นเขาออกกันตั้งแต่ฝนแรกกันนะ แต่ป่านี้เพิ่งออก ออกเยอะอยู่เหมือนกัน นี่ นี่อีก นี่ โอ้ย ไม่ได้เอาอะไรมา นี่ เพื่อนออกเยอะเลยอ่ะ นี่ นี่ เห็ดโคนป่ายางจ้า ออกเยอะเลย แล้วก็ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งเพื่อนๆ ตรงนี้กำลังตุ่มๆอยู่ อุ้ยตะกร้าทับแล้ว นี่ จะมืดแล้ว กรีดยางยังไม่เสร็จด้วย เก็บเท่าที่เห็นไปก่อนเพื่อนๆ รีบไปกรีดยางต่อ ดู เราไม่ได้เอามีดมา ไม่ต้องเอาโคนมาหรอก เอาเท่าที่ได้ <laughs> ลืมเอามีด โอ้ย ลืมเอามีดมาเพื่อนๆ โอ้ย เอา ดินแข็ง ปึ๊บ เอาจะได้รากมันไหม เอาไม่ต้องเอารากมันหรอก เออ ลืมเอามีดมา นี่จ้าเห็ดโคน อันนี้ก็เริ่มบานแล้ว โอ้ย ยุงก็เยอะ งามงามเห็ดโคน เก็บเท่าที่เห็น รีบรีบรีบ ดึงเลยเนาะไม่ต้อง ใช้ไอ้นี่แล้ว นี่ รีบจ้า เนี่ย อืม <laughs> ดูมันหมกใบยางจนยืดนะ ดึงอย่างเดียวเลยเรา ดึงอย่างเดียว อ๋อนี่โคนมันก็หลุดออกมาอยู่นะ ดึงต่ำๆเอา โอ้หลุดออกมาแล้วเพื่อนๆโคน ไม่ได้แงะมันนะไม่มีเวลาแล้วจะกรีดยางต่อแล้วจ้า อืบ ไม่ต้องเอาโคนมันก็ได้อุ้ย อุ้ย ล้ม อืม อึบ อืม ถอนอย่างเดียวเรา รีบรีบ <laughs> ทำเวลา อึบโอ้ยโคนจะได้โคนเนาะ ไม่ต้องเอาหรอกโคนก็ อึบ เพื่อนๆ ไปจ้า จะมืดแล้ว จะมืดแล้วเพื่อนๆยังกรีดยางไม่เสร็จเลย กี่โมงละ ทุ่มหนึ่งแล้วนะเพื่อนๆ ทุ่มหนึ่งแล้วแต่ฟ้ายังสว่างอยู่เลยอะค่ะ ทุ่มหนึ่งแล้ว ฟ้าสว่างมาก เดี๋ยวกรีดยางต่ออีกนะคะ เจอเห็ดเลยแวะเก็บเห็ดก่อน <laughs> ป่าป่าอื่นเขาออกไปตั้งแต่ฝนแรกแล้วนะเพื่อนๆแต่ว่าป่าเราเนี่ยเพิ่งออกไม่ได้กรีดยางมาสองวันก็เลยมาเจอ โอ้โอ้ ได้พอต้มอยู่นะดูสิ ได้พอต้มอยู่จ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่ามันมีอีกไหมเดี๋ยวจะกรีดยางละเอาเท่าที่เห็น <laughs>
ติดมากเลย
กรีดยางเสร็จเพื่อนๆกรีดยางเสร็จแล้วก็มาเจอเพื่อนอีกก็เลยย้อนกลับมาเก็บ ไหนขอดูหน่อยตุ่มๆไม่ต้องตัดออกดีโคนมันนะเอามาเอามาก่อน
ไปล้างเอง
ตัดออกอย่างนี้เลยอะ มา
เขาไม่เอาหรอก แต่จะเอาไปล้างเอง
ไปเลย กำลังตุ่มๆเพื่อนๆตรงนี้เยอะเลยอะ ออกเยอะอยู่พอสมควร
ออกแล้ว
นี่ ดึงไปเลย ดึงเลย หรือใบนั่นออกเลย อีกอย่าง
ตัด
เออตัดไปเลย โอ้ยเยอะแท้ปีนี้ออกดีจังเห็ดโคนเพื่อนๆมีอีก โอ้โห อุ้ย ขาด
ล้างข้างในก็แล้วกัน
เราก็ต้องไปหามัน ไม่เอาโคนมาเลยใช่ไหม
ไม่เอา อือ ไม่เอาโคน
ไม่เอาโคนปาดเลยแค่ดินไปมีตรงนู้นอีก
ยังไม่ได้ด่าเลย
เราก็บอกยืนส่องไฟอยู่ โอ้เยอะมากเพื่อนๆอีกอีกสองดอกสามดอก
ดีเราเป็นคนไทย เอาเอา เอา
เราจะไปได้แล้วเก็บยากมากเลย ดูดิ โอ้เยอะเลยนะเพื่อน